วันนี้รัฐบาลหวยออกวันจันทร์นะครับแล้วผมจะให้เม็ดเดียวโดดๆเลยแล้วเอาไปซื้อลอตเตอรี่ครับแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปงวดนี้หวยออกวันจันทร์พ่แม่จะได้ถึงดิวันจันทร์ที่หนึ่งครับอาจจะมาไลฟ์สดวันพฤลือหัดหรือไม่ก็วันศุกร์ก็ได้วันศุกร์ผมมีไล่วันศุกร์ผมมีไล่หวยลาวไม่นั้นก็วันเสาร์เดี๋ยวผมมาสรุปแต่อันนี้คือโค้งแรก คงแรกแล้วเป็นเลขที่ให้ไปสาาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็เลขฝันแค่นั้นจบแล้วก็ฝากแม่แม่พี่พที่ลง YouTube ให้นะครับขอบคุณเด้อขอบคุณจากใจอ่งวันนี้ครับเลขออกวันจันทร์ กำลังวันมีเก้ามีสามมีเจ็ดงวดที่แล้วนะครับรัฐบาลไหลเจ็ดแปดเก้า 7, 8, งวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าไม่โผล่งวดนี้เจ็ดแปดเก้าจะโผล่ไหมครับเออเรามารอลุ้นกันนะครับรอบที่แล้วเจ็ดแปดเก้าไม่โผล่นะครับออกมาหลายงวดติดเหมือนกันนะสำหรับรัฐบาลที่มีเจ็ดแปดเก้านะครับเออ <c oughs> เดี๋ยวผมขอเบิ้งก่อนนะ มันไหลมาหล,าาหลางวดอยู่เหมือนกันครับเจ็ดแปดเก้าแต่งวดที่แล้วนี่ออกล็อกล็อกลูกบอลตกออกสามนึ่งเลยบอเงืดอหลายคือกันเห็นเป็นเจ็ดเด้หน้าสิออกสามเจ็ดแหละแต่ว่าล็อกออกสามหนึ่งงวดที่แล้วนะมันพานไปแล้วก็เป็นอย่างนอกแต่ว่าถ้าคนเม่นนะครับถ้าคนดูมีดวงนะเพราะงวดที่แล้วใครดูไลฟ์สด ไฟดูดีแล้วถ้าใครเบิ้งไล่ส่นนะก็ซีหู้ว่ารัฐบาลผมให้วิ่งห้าแล้วผมให้วิ่งห้าใช่ไหมครับแล้วผมบอกแล้วว่าเลขระวังคือเลขศูนย์ถ้าคนมีดวงเขาต้องเอาห้ากับศูนย์ไปลากใส่สี่ พอผมลากโตนึงก็คือห้าเจ็ดศูนย์แต่ว่ามันออกห4าสี่ศูนย์งวดที่แล้วนี่มันหลอกแห่งเพราะว่าสามหนึ่งก็เป็นเลขที่มันมันบ่บออกแล้วสี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่คนก็นําตามมาหลายมันก็บอกมันมันก็บอกหลายงวดแล้วปรากฏว,ว่ามันออกเลย <c oughs> งืดอเงืดอิลีผ่านมาแล้วบ่เป็นอย่างงวดนี่หอยออกวันจันทร์กำลังวันจะมีเก้ามีสามมีเจ็ดถ้าเราสังเกตนะครับเดี๋ยวผมซีบเบิ้งสถิติก็ตั้งแต่วันที่ สิเจดมกราแล้วครับเจ็ดปดเ้าจะไหลามาทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดแปดเก้าสิบสิบงวดพอดีครับแล้วเห็นเขาบอกว่าไม่รู้นะเห็นเขาพูดกันวงในว่าเขาจะให้เลขเก้าออกทั้งหมดสิบงวดมันออกมา2งวดครับวันงวดงวดที่จะถึงเนี่ยงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับจะมีเก้าไหมเพราะว่างวดที่แล้วไม่มี9้าไม่แน่นะครับ9จะมาหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับแต่ว่า เลขเด่นสี่ตัวค่อนข้างแม่นผมบอกเลยเอ่าเรามาดูกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเอารถไปชาร์จอีกครับมัน <c oughs> เดี๋ยวมันซิบอดทันยุ่ใส่วังงวดที่แล้ววันที่สิบสิบสิบหกมิถุนาเนอะแม่ งวดที่แล้วเราพัฒนาก็ย่ำแล้วนะครับย่ำนักย่ำหนาแล้วเด้อสำหรับเราพัฒนานะว่าเลขปู่ได้มาหนึ่งห้าหกอย่าลืมกับหัวอย่าลืมตัดเล่นหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็ห้าหกอย่าลืมกันด้วยหนึ่งเก้าโอ้ออกอิหี่แล้วเลขข้องผมออกดีดีเออมาบอกแล้วเด้อเลขข้องนะเอาไว้เอาไว้เบื้องมืออื่นเลขข้องนี่ผมออกดีดีออกวนแล้ววนอีกนะเลขที่ผมยูน่นี่ออกวน,นออกดูออกด้านออกวนแล้วออกวนอีกครับ สำหรับงวดที่แล้วนะเลขเด่นเลขเด่นนี่คือเข้าสองตัวเลยเข้าห้ากับสามแต่ว่างวดที่แล้วเลขเด่นสี่ตัวมันเข้าห้ากับสามนะห้ามาวิ่งแล้วก็สามมาล่างถ้าใครเป็นสายวิ่งอ่ะผมบอกเลยว่าได้ทุกงวดสําหรับเลขวิ่งได้เลขได้ได้ก็คือสี่ตัวนี่คืองวดที่แล้วเอาจะสามร้อยคนดูแล้วนี่คืองวดที่แล้วนะครับเข้าสามเข้าห้าเข้า เด่น5แล้วก็3เข้าล่างเลขของไม่เอกมาขอให้มาหวยไทยงวดนี้มั่นใจครับผมว่าเลยว่ามั่นใจเพราะว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วเฉียดงวดที่แล้วเราให้สายด่วน50แล้วก็3ามเจ็เราให้ในชุดไว้แล้วก็3ามเปียผมเห็นจ๋าเลยว่าหวยน,นะว่าเลขปิงปองอะ่ะเป็นเลขเจ็ดยูยูพลิกเป็นเลขหนึ่งงึดลายเลยแบบผม เกาหัวเลยไหมเพราะว่าสามหนึ่งผมก็บอซื้อแล้วเลขห้องผมน่ะออกดีดีผมว้าเลยเดี๋ยวไว้บอเมืออื่นเมื่อวานเมื่อมือเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็ออกไวร่าเลขห้องผมน่ะเลขที่ห้องพ่อที่ผมอยู่เนี่ยละอ่ะงวดนี้เลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวแล้วครับฟังดีๆเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้จะมีห้าหนึ่งหกเก้า ห้าหนึ่งหกเก้าครับจับให้ได้นะครับเลขเด่นสี่ตัวนะผมจะเอามาจับเลขเป็นเลขเลขจะเอามาเป็นตัวเด่นรัฐบาลสองตัวอยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้แน่นอนวันนี้ใครดูก็ถือว่าโชคดีไปนะครับนี้เลขฝันครับว่าเซียวสามร้อยบ่เอาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันบ่ทันอ่างวดนี้เลขฝันนะครับสีมงคลจะเป็นสีส้มนั่นก็เขียนสีส้มแล้วกัน จะเป็นเลขสองฝันเพราะฉะนั้นเอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปตัดเองไม่ตัดให้ครับเลขฝันแม่นวันนี้ครับสองสองหกแคปตัดเล่นเอาครับไปตามลาวด้วยไปซื้อเอาครับลอตเตอรี่จะซื้อหน้าซื้อหลังต่อไปจะเป็นเลขที่ เม็ดเดียวครับมั่นใจแห่งงวดนี้เพราะว่าไปหาปู้มาไปเพราะว่าไปที่นี่มาคยได้โชคมาตลอดเลยครับงวดไปมาจับเลขปิงปองได้หนึ่งหหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วออกเราพัฒนาเลยอ่ะกดหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวจะให้แคปเม็ดเดียวแล้วแล้วจะปิดไลท์แล้วครับส่วนอันนี้เป็นเลขเด่นหนึ่งตัวรับยู่ใส่วะ อ่ะเลขเด่นอันนี้เลขเด่นครับ5้าหเอาเม็ดเดียวยุใส่ผมหาก่อนแคปครับตัวเดิมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เม็ดเดียวครับใครอยากซื้อลอตเตอรี่อยากอยากซื้อก็ไปซื้อไว้เลยหนึ่งห้าห6หนึงห้าหลงวันที่ยี่สามแคปครับเม็ดเดียว นี่ละเม็ดเดียวเม็ดเดียวนี่ละเม็ดนี่ละเม็ดเดียวในชุดก็เอาเม็ดนี่ละเม็ดเดียวครับวัดใจโลดมึกงวดนี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหาหกถ้าใครกลัวกับหัวก็คือกันไว้ก็คือหนึ่งเก้าแล้วก็ห้าหกงวดนี้รัฐบาลก่อนปิดท้ายรายการนะครับงวดนี้รัฐบาลเด่นห้ากับหนึ่งรอดูว่าผมจะฟันตัวไหนนะครับงวดนี้รัฐบาลของผม ห้ากับหนึ่งเป็นคู่เด่นรอดูว่าผมจะฟันตัวไหนผมว่าจะฟันห้าเหมือนเดิมนะเ <c oughs> พราะว่างวดที่แล้วห้ามันห้ามันออกหลักร้อยสองงวดแล้วงวดนี้เด่นห้ากับหนึ่งครับแต่ว่าเม็ดนี้คือเม็ดเดียวเลยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขหน้าเลขท้ายอ่ะทีนี้ผมจะให้ดูลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมางว <c oughs> ดนี้ซื้อหลายบวาบวะบ่ได้หลายดอกครับแต่ว่าหลายใบ ให้เบิ้งอันนี้ลอตเตอรี่นะครับที่ไปซื้อมานะครับแล้วก็เลขฝันสองสองหกนะครับซื้อหน้าซื้อหลังก็ได้ถ้าคนมาสิ์ถือนะซื้อซื้อน้อยใบก็ถือแต่ว่าผมก็มักซื้อเนาะเออผมก็ซื้อซื้อซื้อนะอันนี้เดี๋ยวซื้อให้เบิ้งอันนี้ไปซื้ออยู่ที่ธรรมะอุทยานมื้อนั่นอไปไปซื้ออยู่ธรรมอุทยานแล้วก็ไปอุดหนุนอยู่ผมไป ซื้ออยู่ที่วัดพระธาตุมุนหินครับเพราะว่าไปวัดพระธาตุมุนหินแล้วถูกเลกหน้า1ใบศ1 6ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินเลยเด่นหกับ1งวันนี้นี่ก็จะมี5้าสี่ห้าหนึ่งสองสี่นี่คือเลขใครจะตามก็ตามนะครับตามนี่ ซื้อหลายก็ถือหลายซื้อน้อยก็บ่ถือบางที่ซื้อหลายก็บ่ถืออันนี้ครับยังบ่ได้ไปขึืนเงินเลยเดย็ใบหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเนี่ยซื้อมาอันนี้ซื้อมาจากวัดพระธาตุมูลหินลอตเตอรี่ครับไปหาซื้อไว้อันนี้ซื้อจากคำชะโนดวังน้ำเขียว ซื้อมือนั่งมีมีอีกนิดนึงไปซื้อครับไปซื้อเลขนี้ไว้แต่ซื้อหน้าซื้อหลังก็ได้โอเคนะผมไปแล้วเดี๋ยวผมสิไป <c oughs> ทำเฮดทุละบ่ทันใครเบิ้งบ่ทันก็เบิ้งย้อนหลังเอาเด้อขอให้เห็นขอให้โชคดีเด้อ